สวัสดียามมื้อแลงครับ ของวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะครับพี่น้อง พอดีผมกำลังสิไปไฮ่เนาะครับพี่น้อง กำลังสิไปไฮ่ บัดนี้มาเห็นเพลี้ยไฟลงลงไฮ่ ไฮ่ของเพิ่นเนาะครับพี่น้องไฮ่ของคนอื่นเนาะ มื้อที่ผมมาสองสามมื้อนั่นยังบ่ระบาดปานนี้ครับยังบ่หลายปานนี้เนาะ บัดนี้ผมขี่รถผ่านมาแต่บัดนี้ผมตกใจเลยครับมันระบาดเร็วอีหลีครับสำหรับเพลี้ยไฟเนาะ มันคือระบาดเร็วแท้ว่าตีพี่น้อง หนึ่งเลยก็คือการระบาดของมันคือ มันจะมาช่วงหน้าแล้งครับดินเฮาบ่มีความชื้นครับ ช่วงหน้าแล้ง ช่วงที่ดินเฮาบ่มีความชื้นนะครับ ดินเฮาบ่มีความชื้นเนาะ สองเลยก็คือช่วงนี้มีแต่ลมครับแถวบ้านผมเนี่ยอยู่อำเภอหนองบัวระเวนะครับ มีแต่ลม ฝนบ่มีครับเฮ็ดให้ดินมันขาดความชื้นครับแล้วก็สภาพอากาศมันก็แห้งครับ สภาพอากาศแห้ง มันเฮ็ดให้ เพลี้ยระบาดครับแล้วก็พวกไรแดงก็ลงครับลงมันครับ ลงมันเนาะ ลักษณะของมันที่มันกินก็คือ มันจะดูดกินน้ำเลี้ยงจาก ยอดอ่อนครับพี่น้องจากยอดจากใบเนาะ เวลากินไปแล้วใบใบเขาที่ม้วนขึ้นนี่เสียครับใบมันที่ม้วนขึ้นนี่สิเนาะใบโกบขึ้นนี่สิเลยครับสำหรับเพลี้ยไฟเนาะ มันจะกินใบแห้งลงไปแต่ยอดจนลงลงไปกกเลยครับพี่น้องจนลงไปกกเลย มื้อนั้นมาเห็นนะครับพี่น้องมันเป็นอยู่แต่เวิ้งนี่น้อยเดียวครับ มือสองสามมือที่แล้วนะ วันนี้มาเบิ้งอีก บัดนี้ผมก็เลยจอดเบิ้งเนี่ยครับมันระบาดเร็วเลยครับคุณนะ ไปเครื่องให้แล้วครับพี่น้อง ไปเครื่องให้แล้วระบาดไปตั้งเครื่องให้แล้วครับสำหรับเพลี้ยไฟเนาะ ทั้งไต้ห่มไม้พุ่นน่าจะตายแล้วครับมันน้อย ทั้งพุ่นมันมันน่าจะดินมันบ่มีความชื้นครับ ช่วงนึงน่าจะดินมันบ่มีความชื้นเนาะ สำหรับมันแปลงนี่เนาะครับพี่น้องเพิ่นบ่เคยบำรุงดินเลยนะครับบ่เคยบำรุงดินบ่เคยเอาอินทรีย์วัตถุมาใส่ให้เลย บ่เคยเอาพวกปุ๋ยคอกพวกอินทรีย์วัตถุต่างๆมาใส่ให้ครับ มันเฮ็ดให้ดินเฮานะครับเก็บความชื้นบ่บ่ได้ครับบ่ได้บ่ได้โดนเนาะหลังจากที่ฝนตกไปแล้วเนี่ยหรือว่าฝนทิ้งช่วงนะครับ มันจะเฮ็ดให้ดินเฮาบ่มีความชื้นครับดินเฮาบ่มีความชื้น แล้วโรคพวกพวกไรแดงพวกเพลี้ยไฟมันก็จะระบาดได้เร็วครับเพราะว่าดินเฮาบ่มีความชื้นเนาะ ข้อควรแนะนำของผมก็คือ ก่อนที่เฮ็ดไร่เนาะครับ ในแต่ละปีนะครับเฮากัน ควรที่นำอินทรีย์วัตถุไป ไปบำรุงดินเนาะครับพี่น้องไปบำรุงดินจากน้อยแน่บำรุงไร่เฮาจากน้อยนะครับ เพื่อให้ดินไร่เฮานะครับมันเก็บความชื้นได้ ได้ดีกว่าเก่าจากน้อยเนาะเพื่อ เกิดอากาศแล้งอย่างเสียครับเกิด สภาพอากาศแล้งเหมือนเหมือนปีนี้เนาะครับสำสำหรับบ้านผมเนาะ ถ้าเกิดอากาศแล้งอย่างซี่เนี่ยครับใบมันก็เลยเริ่มเป็นอย่างซี่แล้วนะครับเพลี้ยก็ที่ลงครับเพลี้ยไฟก็ที่ลงเนาะ วิธีป้องกันอันดับแรกก็คือเราต้องปรุงดินให้ดีครับพี่น้องปรุงดินให้ดี เฮ็ดให้ให้เรา เก็บความชื้นได้หลายๆครับพี่น้องเก็บความชื้นได้หลายๆเนาะ ถ้าความชื้นมีมันก็ที่ลดปัญหาได้ ได้หลายเติบอยู่เด้ครับพี่น้อง กะสังเกตเบื้องง่ายๆครับพี่น้องข้างใต้นะครับพวกข้างใต้ ของให้เพื่อนนะครับมันมันเป็นสภาพ ต่ำเนาะเป็นสภาพต่ำแล้วบัดนี้ดินมันก็มีความชื้นครับดินมันก็มีความชื้นมันเป็นดินทรายเนาะ ดินทรายมีความชื้นแล้วก็เพลี้ยกับที่บ่ระบาดช่วงข้างล่างเนาะครับพี่น้อง ที่ที่บ่ระบาดช่วงข้างล่าง ส่วนส่วนที่พวกระบาดหนักๆแต่ครับมันจะเป็นดิน ออกดินลูกรังแล้วก็ดินแดงเนาะครับพี่น้องดินแดงพวกดินที่ มันบ่สามารถเก็บความชื้นได้ ได้นานนะครับแล้วก็ช่วง ใต้ร่มไม้นะครับใต้ร่มไม้มันจะเก็บความชื้นบ่ได้ดีครับ ช่วงมีร่มไม้เนาะ <coughs> นี่ครับให้พี่น้องเบิ้งเลยครับ มือนั่นเป็นเวิ้งน้อยๆนะครับเป็นเวิ้งน้อยๆ สองสามมือที่แล้วนะครับ พอมาเบิ้งมื้อนี้เนาะผมกำลังสิไปให้นะครับ กำลังสิไปให้บัดนี้ระบาดบักคักเลยครับสำหรับเพลี้ยไฟเนาะสำหรับเพลี้ยไฟ ก็เป็นไปเครื่องสวนนะครับเครื่องสวนของเพื่อนเลยครับพี่น้อง ถึงเขาที่เอายาเคมีมาฉีดเนาะครับพี่น้องมาฉีด มันก็เซาอยู่ในระดับหนึ่งเนาะพูดถึงว่ามันก็หายไปในระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าสภาพอากาศเขายัง ยังบ่มีฝนตกนะครับมันก็จีระบาดซ้ำอีกคือเก่าครับระบาดซ้ำอีกคือเก่า เอาง่ายๆคือทางที่ดีนะครับพี่น้อง รอฝนตกดีที่สุดครับรอให้ฝนตกเนาะ หนึ่งเลยก็คือเพลี้ยมันจะหายไปเองครับถ้าฝนตก ชุกๆเนาะเพลี้ยมันจะหายไปเองสอง มันเขาจะฟื้นได้เร็วครับมันเขาจะฟื้นได้เร็วเพราะว่าดินมันมีความชื้นแล้ว หากมันเขาก็ที่ หากินได้เนาะครับบัดนี้มันก็ที่สร้างยอดไม้ขึ้นมาครับพี่น้อง ถ้าต้นใดที่ยังบ่ตายเนาะครับพี่น้องต้นใดที่ยังบ่ตาย ถ้าต้นใดมันตายแล้วเนาะครับพี่น้องถ้าต้นใดใดมันตายแล้วก็ต้องทำใจแล้วครับพี่น้อง ถ้ามันบ่ฟื้นแล้วเนี่ยอย่างเช่นต้นเนี่ยครับ ต้นน้อยๆเสียอันนี้ก็บ่รอดหรอกนะครับเพราะว่าเพลี้ยไฟมันกินลงไปคักแล้วอันนี้น่าจะบ่ฟื้นครับ ถ้าเป็นต้นลักษณะแบบนี้น่าจะฟื้นด้วยครับเพราะว่าลำลำต้นยังเขียวอยู่ ลำต้นยังเขียวอยู่เนาะถ้าฝนมาเร็วๆจากน้อยนะครับประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ถ้าโดนก็นั่นอาจจะตายตายหมดนะครับอาจจะตายเบิด นี่แหละครับผมก็เลยให้ความสำคัญในการปรุงดินครับก่อนที่เฮ็ด เฮ็ดการเกษตรทุกอย่างเนาะครับพี่น้องเขาต้องปรุงดินเนาะครับ ปรุงดิน เพื่อจะได้ ปลูกของเวลาเขาปลูกของมันจะได้ งามเร็วครับงามเร็วแล้วก็เก็บความชื้นได้ดีครับถ้าเขาปรุงดินดีเนาะครับพี่น้องถ้าเขาปรุงดินดี จังใดก็ฝากพี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube เกษตรทอต่อให้ผมนำเนี่ยนะครับพี่น้อง เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปครับพี่น้อง เมื่อนี้ก็มาเว้าเลี้ยงเพลี้ยไฟสู่พี่น้องฟังเนาะ เพลี้ยไฟสู่พี่น้องฟัง แห่งมีลมแห่งระบาดเร็วครับพี่น้องแห่งมีลมแห่งระบาดเร็ว เพลี้ยไฟนะ แห่งลมมีแห้งนี่แห่งระบาดไปเร็วครับ ถ่ายภาพรวมให้พี่น้องเบิ่งเนาะ จังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับ